Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมตัวใหม่เลยครับ จากค่าย Yves Saint Laurent นะ ตัวนี้ก็ออกมาประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ นั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche ครับ Y Eau Fraiche นะครับเขาออกวางจำหน่ายเนี่ยในรูปแบบของ อี ดี ที นะ ก็เป็น Eau de Toilette นะครับ ทั้งๆที่ชื่อก็เป็น Eau Fraiche ใช่ไหม งงใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในน้ำหอมตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่เขียนว่า Eau Fraiche เนี่ย โดยปกติแล้วสูตรมักจะเป็น Eau de Toilette ที่มีความบางกว่า Eau de Toilette นิดหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับ Eau Fraiche จริงๆครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็น Eau Fraiche จริงๆเนี่ย น้ำหอมเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งมันจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งทำให้แบบว่าน่าจะไม่โอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเราต้องซื้อแบบว่า สี่พัน กว่าบาท แล้วมาใช้งานได้แค่ สอง ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทเลยนะครับ จึงผลิต Eau Fraiche ในรูปแบบของ Eau de Toilette ที่มีความเจือจางมากกว่านะครับ ที่จะเป็น Eau Fraiche จริงๆเนาะ Yves Saint Laurent Y นะครับ Eau Fraiche ตัวนี้นะครับ ออกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นะครับ Y Eau Fraiche นะครับ ออกวางจำหน่ายมานะครับ ในขนาดที่มี สอง ขนาดนะครับ ซึ่งก็มี หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะ โดย Perfumer นะครับ คือคุณโดมินิกครอปชองนะครับ ก็มีคอนเซปต์เป็น Woody Aromatic นะครับ ตัวนี้ง่ายๆเลยทีเดียวนะ ก็คือเอา ดี เอ็น เอ ของ Y มาเลยครับ ตัวนี้นะ Top Note นะครับ เป็นเลมอนนะครับ Pepper แล้วก็ Ginger นะครับ Middle Note นะครับ เป็น Geranium Mint นะครับ Juniper Berry แล้วก็ Lavender Base Note นะครับ เป็น Olibanum แล้วก็ Cedar หรือว่าไม้สนซีดาครับ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มีทดลองมาให้ดูเนาะ อ่า กลิ่นเปิดนะครับ เปิดปุ๊บเราจะได้กลิ่นของมิ้นท์นะครับ แล้วก็ลาเวนเดอร์ค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วก็จะมีกลิ่นแบบเหมือนน้ำใสๆนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นของ pepper และเจอราเนียมค่อนข้างชัดเนาะ จะเป็นกลิ่นแนวเผ็ดๆนะครับ นิดนึง แล้วก็ซ่าๆของขิงนะครับ ออกมาด้วยนะ ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบผ่านไปสักประมาณ ห้า วิเนี่ย เราจะได้กลิ่นของเลมอน คือเป็นเลมอนที่สดชื่นออกอมหวานนิดๆนะครับ ออกมาจากตัวผิวเลยเนาะ แล้วก็กลิ่นนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของขิงที่เป็นซ่าๆแล้วก็เลมอนค่อนข้างชัดเจน คือช่วงแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นที่ชัดเจนเลยคือกลิ่นของขิง แล้วก็เลมอน แล้วก็เจอราเนียมนะตัวนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนและค่อนข้างคมเลย แต่ว่าคมอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะตัวนี้นะ คมอยู่ประมาณสักแป๊บๆนะครับ มันก็จะแบบว่าเหมือนกลิ่นจะเริ่มแบบ stable แล้วอ่ะ คือมันจะออกเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะกลมกลืนนิดนึงนะครับ มี ดี เอ็น เอ ของ Y ค่อนข้างชัดเจนนะ เป็น Y อี ดี ที Y อี ดี พี เหมือนกันเลย คือถ้าเกิดว่าใครเคยลองดมกลิ่นของ Y อี ดี ที นะครับ หรือว่า Y อี ดี พี เนี่ย จะรู้ว่ามันจะเป็นกลิ่นนี้แหละ คือเราจะได้กลิ่นนี้ กลิ่นของ Y ตัวเนี้ย ออกมาชัดเจนมากนะครับ แต่ว่ามันจะเบากว่า แล้วก็มีความหวานที่น้อยกว่าเนาะ ถ้าเป็น Y ตัวเดิมเนี่ย มันจะมีความหวานอยู่ระดับหนึ่งอะแล้วก็มันจะมีกลิ่นที่เป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความเป็นกำยานอ้วนๆหน่อยๆอะครับ คือเป็นไม่ใช่กำยานสิ มันจะเป็นแบบยางไม้อะ โอลิบานัมอะไรประมาณเนี้ย คือมันจะออกเป็นยางไม้นิดๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นของชั่วโมงแรกๆเนี่ยคาดว่าจะเป็นเพราะว่าเจอราเนียมกับเลมอนเนี่ยเขากลบไปหมดนะ กลิ่นในชั่วโมงแรกๆมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี olibanum สักเท่าไหร่นะครับ กลิ่นที่มีความคมชัดนะครับ หลักๆเลยจะเป็นตัวเลมอนแล้วก็เจอราเนียมนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะ เลมอนเนี่ยจะเป็นลักษณะของเลมอนที่เหมือนกับเลมอนแช่น้ำเย็นน่ะ คือจะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยลองกินแบบ fruit water อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าทำ tonic water กินอะไรประมาณนี้ คือตัวเลมอนนะครับ มันจะเป็นลักษณะของเหมือนเลมอนจางๆ คือมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ มีความขมเบาๆอ่ะ คือมันจะเป็นเลมอนที่มีความหวานและมีความขมนิดๆนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นเจอราเนียม ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นเผ็ดๆ แต่มันเผ็ดแบบเหมือนเผ็ดกลางครับ ไม่ได้เผ็ดเยอะนะตัวนี้ ก็เป็นกลิ่นที่ดมสบายครับ ดมง่าย เหมือนเป็นเอ่อ Yves Saint Laurent Y ในกรณีที่แบบว่าเป็นไวน์ที่ดมได้ง่ายกว่าไวน์ปกติ แล้วก็มันจะไม่มีกลิ่นอวนๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครเคยดมไวน์นะครับ Y อี ดี ที หรือว่า Y อี ดี พี เนี่ยตัวนั้นเนี่ย มันจะมีกลิ่นอวนๆนิดนึงนะ ซึ่งหลายคนอาจจะมึนได้ถ้าเกิดว่าฉีดเยอะเกินไปใช่ไหม แต่สำหรับ Eau Fraiche เนี่ยผมฉีดสักห้าสเปรย์ยังไม่ได้กลิ่นเลยไอ้กลิ่นแบบนั้นนะ คือมันรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแบบว่าดมได้ง่ายกว่านะ คือคะแนนของ scent นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มี ดี เอ็น เอ ของ Y ชัดเจนนะ แล้วก็มีความเซ็กซี่เบาๆนะครับ มีการแบบเอ่อกลิ่นที่ค่อนข้างมีความสดชื่นนะ ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นกลิ่นที่ผมค่อนข้างชอบด้วยไง คือเป็นคนชอบไวน์อยู่แล้วเนาะ เราได้กลิ่นประมาณนี้นะ ซึ่งทำให้รู้สึกแบบ มันจึงเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่ดู เอ่อจางๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่ มีความดึงดูดในตัวเองเหมือนกัน ต่างกับ Y Life นะครับ ซึ่งมันจะออกเป็นแนวสมุนไพรอ่ะ ซึ่งนานๆไปผมรู้สึกว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะดูน่าเบื่อนิดนึง แล้วก็เหมือนจะเรียบร้อยเกินนะ ดูสุขุมเกินนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับมีความเป็นเด็กๆขึ้นมานิดนึงอะครับ คะแนนของกลิ่นตรงนี้นะครับ ก็เลยให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ เป็นกลิ่นที่ผมชอบนะ ก็คือชอบ แต่ว่าไม่ถึงขนาด love อะ คือถ้าเกิด love จริงๆ น่าจะเป็น Y อี ดี พี มากกว่า เพราะว่ากลิ่นนั้นคมมากๆนะครับ ตัวนั้น ความ versatile นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าใช้ได้หลายโอกาสมากๆเลย ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งออฟฟิศนะครับ เป็นกลิ่นที่มีความสุภาพนะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Y แล้วมีความรู้สึกว่าเข้าไปในออฟฟิศแล้วคนทักว่ากลิ่นแรงเนี่ย เรารู้สึกว่าเวียนหัวเนี่ย ลองมาใช้ Y Eau Fraiche ดูนะครับ ใช้ในออฟฟิศน่าจะโอเคกว่านะ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยมีความเบากว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นเนี่ยมันเป็น scent ที่ safe กว่า คือไม่มี scent ที่แบบว่าเป็นอบอวนอบอวนมากมายนักนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบให้ความรู้สึกสดชื่นมากกว่านะ คือหนักไปในทางเลมอนเจอราเนียมไง มันเลยทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความ soft กว่ากลิ่นแรกนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการแบบไปยิมได้นะครับ ไปออกกำลังกายได้ตัวนี้เนี่ย แค่ชั่วพักผ่อนเดินตามห้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ได้หมดเลย เนื่องจากว่าตัวกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความเบาบาง แล้วก็ไม่ได้มี scent อันตรายนะ ตรงนี้เนี่ยเคยลองใช้ในยิมแล้ว คือกลิ่นไม่ตีขึ้นจมูกได้โอเคมากๆเลยนะครับ ใส่วิ่งได้นะตัวนี้ โอเคเลยนะครับ เพราะฉะนั้น versatility ตัวนี้เนี่ยให้ไปทั้งหมด สี่จุดห้า ดาวครับ คือ versatile มากๆนะ แต่มันจะขาดไปนิดนึงครับ คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่เหมาะกับการไปผับ แล้วก็ไม่เหมาะกับการแบบว่า ใช้ในโอกาสที่ต้องการความดึงดูดมาก เนื่องจากว่าตัวกลิ่นค่อนข้างเบา แล้วก็สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าจะไปผับหรือว่าเที่ยวกลางคืน หรือว่าไปใช้กลิ่นที่มีความดึงดูดมากเนี่ย แล้วอยากใช้ ดี เอ็น เอ ของ Y เนี่ยให้แนะนำเป็น Y อี ดี พี มากกว่านะ กลิ่นนั้นน่าจะมีความคม มีความหวานเซ็กซี่นะครับ แล้วก็ดึงดูดมากกว่านี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยน่าจะเหมาะกับการใช้ในกรณีที่เป็นลักษณะของ Office Everyday และ Casual มากกว่าครับสำหรับ Y Eau Fraiche นะ Performance นะครับให้ สามจุดห้า ดาวครับ เนื่องจากว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างดีเลยในช่วงแรกๆนะครับ จะกระจายตัวประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นค่อนข้างชัดเจนนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็กลิ่นจะชัดเจนต่อไปประมาณชั่วโมงที่สาม แต่ว่าเบาลงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าถึง performance มันจะโอเค อยู่ในระดับที่แบบว่าไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าในชั่วโมงที่สามเนี่ยระยะการกระจายตัวมันกลับแบบเบาลงอะครับ คือเบาลงมากๆเลยนะ เบาลงเหลือประมาณสักประมาณหนึ่งฟุตอะประมาณเนี้ย แล้วก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งประมาณชั่วโมงที่สี่เนี่ย คือตัวกลิ่นเนี่ยกระจายตัวแค่ประมาณหนึ่งฝ่ามือเอง คือค่อนข้างมีการถดถอยของการกระจายตัวค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่มีความคมชัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวนี้ performance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือมัน ได้เฉพาะตอนแรกๆอะครับ มันไม่ได้ยาวนานสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยให้อยู่ที่ สามจุดห้า ดาวนะครับ ซึ่งปกติน้ำหอม Eau de Toilette เนี่ย มันจะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าความเป็นแบบคมชัดของกลิ่นนะครับ จะประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า longevity เขาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับ ก็ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยเป็นกลิ่นที่จะได้กลิ่นแบบไม่ต้องพยายามดมมากนะ แต่ชั่วโมงที่ หก เจ็ด แปดนะถ้าเกิดว่าใครยังได้กลิ่นอยู่นะครับ จะเป็นกลิ่นที่บางๆเนาะ เป็นเหมือน skin scent นะครับ ที่แบบเป็นกลิ่นเบาๆครับอยู่บนผิวเนาะ กลิ่น skin scent บนผิวนะครับ ประมาณช่วง สาม ชั่วโมงถัดไปเนี่ย มันจะมีกลิ่นของ olibanum ซึ่งเป็นลักษณะยางๆชัดเจนนะอยู่บนผิวนะครับ แทรกมาด้วยกลิ่นพวกลาเวนเดอร์และเลมอนเบาๆนะ ก็กลิ่นที่จะเป็น ดี เอ็น เอ ของ Y เนี่ยก็ยังอยู่ชัดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความคงตัว ไม่ค่อยเปลี่ยนกลิ่นมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวอ่ะ คือ ผมเลยให้คะแนน สี่จุดห้า ไง เพราะว่ากลิ่นมีความเสถียรมากเนาะ สำหรับตัวกลิ่นนะครับ longevity นะครับ ตรงนี้เนี่ยพูดมาซะเยอะเลยนะครับ longevity ของเราเนี่ยให้อยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Eau Fraiche ที่ มีความคงทนมากกว่า Eau Fraiche ปกติ แล้วก็ อาจจะมีความคงทนน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าพูดถึงในระดับที่มันอ่อนกว่า Eau de Toilette นิดนึง แล้วมันยังอยู่ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ทนแล้วก็ยาวนานมากเลยนะครับสำหรับผมนะ แต่ที่ให้เป็นสี่เพราะว่าระยะของมันก็คือยังไม่ครอบคลุมทั้งวันนะครับ คือไม่ได้สามารถแบบใช้งานแบบเช้าจรดเย็นหรือว่าฉีดในออฟฟิศแล้วไม่ต้องเติมอะไรแบบนี้นะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใช้จริงๆเนี่ยควรจะพกไปเติมนะ เป็นขวดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็พกไปเติมดีกว่านะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างประมาณช่วงชั่วโมงที่ สามสี่ เนี่ยกลิ่นค่อนข้างเบาแล้ว บางคนนะครับ คือบางวันไม่ใช่บางคนดิ บางวันเนี่ยที่เกิดว่าอากาศร้อนๆมากๆเนี่ยผมใช้แล้วมันรู้สึกเหมือน กลิ่นเนี่ยมันจะหายไปประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงก็หายหมดแล้วอะครับ คือค่อนข้างเอ่อจะหายตัวไวเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในออฟฟิศค่อนข้างเย็นเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ได้นานกว่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ในการใช้งานมากกว่านะครับ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ ราคานะครับ หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ ขายอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะ แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะ อย่างว่าแหละครับว่าทำไมราคาถึงขนาดนี้นะ แล้วบอกว่าเป็น Eau Fraiche ใช่ไหม หลายคนก็อาจจะคิดว่าเออไม่อยากใช้หรือว่ารู้สึกว่าเออมันเป็น Eau Fraiche นะ มันน่าจะบางมากๆเลย แล้วทำไมมันถึงราคา สี่พัน กว่าบาท จะต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยใช้คำว่า Eau Fraiche จริง แต่เขาเป็น Eau de Toilette นะ เนื่องจากว่าถ้าเป็น Eau Fraiche จริงๆเนี่ยมันขายราคานี้มันน่าจะรู้สึกแพงเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็สบายใจได้นะครับว่าซื้อมาเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะมี performance ต่ำหรือว่าจะไม่คงทนแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาค่อนข้างเบาบางครับ มีสไตล์ของ Eau Fraiche อยู่ ก็คือสไตล์ของน้ำหอม Eau Fraiche เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นน้ำหอมที่ใกล้เคียงกับ After Shave แล้วก็จะอ่อนกว่าโคโลน ถ้าตามทฤษฎีเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วกลิ่นหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็เลยทำแบบนี้ครับ ก็คือทำเป็น Eau de Toilette แต่ว่าใช้สไตล์กลิ่นของ Eau Fraiche ก็คือเป็นแนวที่แบบรู้สึกเหมือนว่ามีน้ำเยอะๆ แล้วก็มีแบบว่ากลิ่นที่ออกไปในทางสดชื่นบางๆนะ แต่ว่าความคงทนที่ได้มาจากการเป็น Eau de Toilette เนี่ยก็มาเติมเต็มตัวนี้นะครับ ก็ทำให้น้ำหอมของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างปกตินั่นเองนะ ในสไตล์ที่เป็น Eau Fraiche นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Yves Saint Laurent Y Eau Fraiche ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครเคยใช้หรือว่าใช้อยู่นะครับ ทนหรือเปล่านะครับ หรือว่ากลิ่นมันหายบ่อยไหม หรือว่ายังไงชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากให้รีวิวกลิ่นไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเช่นกันครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ รบกวน Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถนะครับติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท InScentsTH ครับ หรือว่าอยากจะอ่านเป็นบล็อกก็ได้นะครับ ที่ InScents Blog ที่แนบลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้เช่นกันครับสำหรับน้ำหอมนะครับ ตัวทดลองนะครับ หรือว่าน้ำหอมที่แบบว่าซื้อมานะครับ ในคลิปเปิดกล่องหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมจะแนบลิงก์ของร้านนะครับ เอาไว้ใน description ของคลิปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปสอบถามกันได้นะครับ ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงเนาะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการใช้ Y Eau Fraiche นะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับ บาย
Love me right. Someone's gonna love me right.